ครอบฟันบนรากฟันเทียมเหมือนและแตกต่างจากครอบฟันทั่วไปยังไง ความเหมือนก็คือทำหน้าที่เป็นตัวฟัน หรือเป็นส่วนที่เรามองเห็นจากเหงือกขึ้นมาครับ สร้างความแข็งแรงให้กับฟันเพื่อใช้งานบดเคี้ยวและยังให้ความสวยงามอีกด้วย แต่ในด้านความแตกต่างก็จะมีการเลือกใช้วัสดุและลักษณะของครอบฟันครับ ครอบฟันบนรากฟันเทียม โดยเฉพาะฟันหน้าจะคำนึงถึงความสวยงามเป็นปัจจัยอันดับต้นๆเลยทำให้คนเลือกทำรากฟันเทียมที่ฟันหน้ามากกว่าฟันปลอมชนิดอื่นๆ เพื่อความสวยงามขั้นสุดในบางเคสก็จะเลือกวัสดุเซอร์โคเนียเกรดเดียวกับเซรามิกวีเนียร์เลย และวัสดุที่นิยมอันดับรองลงมาก็คือโลหะผสมเซรามิก PFM ที่ใช้ในครอบฟันทั่วไปครับ และข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของครอบฟันครับ ครอบฟันทั่วไปจะเป็นลักษณะเหมือนหมวกหนาประมาณ 2 มิลลิเมตรขึ้นไป สวมลงบนฟันที่กรอออกเพื่อเตรียมการยึดติดกับครอบฟัน แต่ครอบฟันบนรากฟันเทียมจะเป็นวัสดุตันๆที่มีแกนตรงกลาง เป็นอุปกรณ์ที่ยึดติดบนรากฟันเทียมที่ฝังติดแน่นไปกับกระดูกขากรรไกรในขั้นตอนการทำก่อนหน้านี้